ควรมีศรัทธาคือ
สวัสดีครับเพื่อนทุกท่าน ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ
1. ตถาคต โพธิสัมศรัทธา
วันนี้จะพาทุกท่านมาเที่ยววัดบัวขาวสะพานสูงนะครับกรุงเทพนะครับ
เชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า คือเชื่อว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้จริง
ที่เห็นทั้งหน้าเนี่ยคือ หุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อทองนะครับผม
เป็นผู้ประกอบด้วยพระปัญญาธิคุณ
สิริรวมอายุท่านกัน
พระวิสุทธิคุณ
117นะครับผม 117 นะครับผม
และพระมหากรุณาธิคุณ
โอ้โหนี่นะครับผม
2.
แล้วเดินดูไปเรื่อยๆครับผม
กรรมศรัทธา เชื่อเรื่องกรรม
ผมก็ไม่เคยมานะครับผมเพิ่งมาครั้งแรกนะครับผม
คือเชื่อว่ากรรมมีจริง
นี่ ก็จะมี
3. วิปากศรัทธา
รูปเกจิพระอาจารย์ดัง ๆ นะครับนี่ผมจะพาให้ดูท่าน
เชื่อเรื่องผลของกรรม คือเชื่อว่ากรรมที่บุคคลทำไม่ว่าดีหรือ
นี่หลวงปู่คูณนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับหลวงพ่อข้อคูณนะครับนี่
ชั่ว ย่อมให้ผลเสมอ
คือเกจิดัง ๆ นะครับ
4. กรรมสกตาศรัทธา
วัดบ้านไร่นะครับผม
เชื่อว่าสัตว์มีกรรม
ส่วนนี้ สมเด็จพุทธจารย์โตนะครับผม
เป็นของตนคือ
สมเด็จพุทธจารย์โตนะครับผมโอ
เชื่อว่าผลที่เราได้รับเป็นผลแห่งการกระทำของเราเอง
้ เนี่ยครับผม
ซึ่งอาจจะเป็นกรรมที่ทำในปัจจุบัน
ส่วนนี้ พระวินัยกิจ
หรือชาติหรืออดีต
การีเนนหลวงปู่ภูนะครับ
หลายคนคิดว่า
วัดบางพรมกทมนะครับผมโอ้โห
กฎแห่งกรรมไม่มีจริง จนถึงกับประชดประชันว่าทำดีได้ดีมีที่ไหน
ส่วนนี้ก็ หลวงปู่สุขครับ
ทำชั่วได้ดีมีไป
เกสโรครับผม
เห็นไหมว่า
วัดมะขามเท่า ชัยนาทนะครับผมโอ้สวยสวยงามครับผม
ชั่วได้รับ เป็นคนร่ำรวย เป็นคนมีวาสนา มีคนเคารพยกย่อง
นี่นะครับ
ตรงข้ามกับคนที่ทำงาน
รูปหล่อหลวงพ่อทองครับ วัดบัวขาวราชโยธากทมนะครับผม
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ขยันขันแข็ง
นี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อทองครับโอ้โห
กลับต้องมีสิ่งที่ยากลำบากหรือคนที่ทำงานไม่เป็น เรียกงานจนจบสพ
ส่วนนี้คือ
กลับไม่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับผมโอ้นี่นะครับผม
กรรมให้ผลให้ทันใจ ให้ผลทันเวลา และให้ผลระยะยาวต่อไป
ถัดไปนั่นหลวงปู่แสงนะครับ วัดมณีชนทีจังหวัดลพบุรีนะครับผมโอ้
ฉะนั้น ทุกคนจึงมีโอกาสรับกรรมให้ผลกรรม
มีแต่รูปหล่อเกจิดังๆทั้งนั้นเลยครับผม
ความดีที่ทำไว้ครั้งนั้น
หลวงปู่หลุยนะครับ
จะมาอีก
วัดลาดบัวขาวนะครับ
ความชั่วนั้น
นี่นะก็อีกองค์หนึ่งนะครับ
วัน ก็ให้ผลก่อน
โอ้
ส่วนความดีนั้น เขาจะให้ผลในภายหลัง
ไอ้นั้นหลวงพ่อเงินครับ วัดบางคลานพิจิตรนะครับผม นี่นะครับผม
คนที่เชื่อเรื่องกรรม
นี่นะครับผม ส่วนนั้นก็คือพระพุทธรูป
ย่อมสามารถ สามารถอดทน
ใหญ่ๆนะครับผมโอ้
ยอมรับความทุกข์ยากลำบาก
ผมไม่เคยมานะครับเพิ่งมาครั้งแรกนะครับ
ความผิดหวัง และเคราะห์ที่เกิดแก่ได้
เดี๋ยวเดินไปดูไปเรื่อยครับผม
ไม่อิโนอิอายว่าโลกไม่มีความยุติธรรม
ให้ทุกท่านเนี่ย
ทำดีต้องรับผลดี้แน่นอน
โอ นี่นะครับผม
และทำชั่วก็จะรับผลชั่วอย่างหนีไม่พ้น กรรมบางอย่าง อาจให้ผลในชาตินี้
นี่นะครับผม
บางอย่างอาจให้ผลในชาติหน้า หรือชาติต่อไป
โอ
เช่น้เดียวกับกรรมพืชบางอย่างให้ผล
เดี๋ยวดูมาดูข้างในครับ เข้าไปดูข้างในครับผมโอ้โหนะ
บางอย่างก็เป็นปี
โอ้นี่ครับ อ๋อนี่ฝั่งนี้เป็นพระใครจะพาทำบุญถวายสังฆทานนะครับผม โอ้ดูครับผม ภายในโบสถ์ก็สวยสวยนะครับผม นี่นะเขา โอ้เดี๋ยวครับ
กลายเป็นปู่ย่า กลายเป็นพ่อ
วัดลาดบัวขาวนะครับผม ดีครับ
และสาวอยู่กับ 8 คน แต่อาศัยอยู่กับลูกสาวคนเล็กซึ่งมีสามีเป็นเศรษฐีมีโรงน้ำแข็ง โรงสีเป็นต้น ต่อมาลูกเขยเล่นการพนันจนหมดสมบัติ ต้องขายร้านขายโรงขายไร่
นี่นะครับ หุ่นขี้ผึ้งหลวง พ่อทองครับผมหลวงปู่ทองหรือหลวงพ่อทองครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ
ถึงมีก็ไม่พอใช้หนี้ จึงขึ้นไปหาลูกชายคนโตที่เชียงใหม่ ขอสมบัติที่มอบให้แล้วคืน
นี่นะครับ
เพื่อนำมาช่วยลูกสาวคนเล็ก ลูกชายลูกสะใภ้ก็ยินดีให้ กลับมาก็มอบให้ลูกสาว
โอเคโอเคนะครับทุกท่านพามาเที่ยววัดลาดบัวขาวนะครับ